เมื่อคุณต้องติดอยู่ในบ้านผีสิงเป็นเวลา 8 เดือน สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมาสปอยหนังเรื่อง Housebound ซึ่งก่อนจะไปรับชมกัน คลิปนี้ผมขอทุกคน 36 ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับ หากพร้อมกันแล้วก็เชิญรับชมรับฟังกันได้แล้วครับ หนังจะว่าด้วยเรื่องราวของไคลี่หรือเด็กสาวจอมแสบที่เพิ่งจะไปก่อคดีมา โดยเมื่อคืนก่อน เธอและเพื่อนเพิ่งจะไปก่อเหตุปล้นเงินจากตู้ ATM แต่สุดท้ายเธอนี่ก็ไม่รอดและถูกตำรวจจับได้ ซึ่งไคลี่เคยก่อเหตุสร้างความวุ่นวายแบบนี้มาหลายรอบแล้วนะครับ ทางตำรวจได้จับเธอไปอบรมและเข้ารักษามาหลายครั้งแล้ว แต่สุดท้ายไคลี่ก็ยังกลับมาก่อเหตุอยู่ดี ครั้งนี้ศาลเลยตัดสินใจส่งตัวไคลี่ให้กลับไปอยู่กับแม่ของเธอที่นอกเมือง พร้อมสั่งกักบริเวณเป็นเวลา 8 เดือน เพื่อที่เธอนั้นจะได้มีคนคอยดูแลและสั่งสอนแบบใกล้ชิด และด้วยเหตุผลนี้ไคลี่เลยจำใจต้องกลับไปอยู่กับแม่และพ่อเลี้ยงของเธอ ซึ่งในวันแรกที่เธอมาถึง ตำรวจก็ได้ทำการติดตั้งเครื่องตรวจจับไว้ที่ข้อเท้าของเธอ เพื่อกันการหลบหนีออกจากบ้าน และหากไคลี่พยายามจะแกะมันออก มันจะส่งสัญญาณไปหาตำรวจทันที โดยในคืนแรก หนังก็จะเผยให้เราได้เห็นครับว่าไคลี่นั้นไม่ค่อยจะถูกกับแม่ของเธอสักเท่าไหร่ จนกระทั่งกลางดึกคืนหนึ่ง ในขณะที่ไคลี่กำลังเข้าห้องน้ำอยู่ จู่ๆเธอก็ได้บังเอิญไปได้ยินเสียงรายการจากวิทยุ มันเป็นรายการที่จะเปิดให้คนดูโทรเข้ามาเพื่อระบายเรื่องราวต่างๆในชีวิต แต่ทว่าในวันนั้นคนที่โทรเข้ามาเล่าก็ดันเป็นแม่ของเธอครับ ไคลี่จำเสียงแม่ของเธอได้ โดยเธอได้โทรไปเล่าให้พิธีกรฟังว่า บ้านของเธอนั้นมักจะมีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้น เช่นกลางดึก เธอมักจะได้ยินเสียงปริศนาดังขึ้นมาจากห้องใต้ดิน และบางครั้งของต่างๆภายในบ้านก็มักจะหายไป ซึ่งเธอก็ไม่รู้ว่าคิดไปเองหรือเปล่า เพราะมันเกิดขึ้นบ่อยมาก และยังหาข้อพิสูจน์ไม่ได้ มีอยู่คืนหนึ่ง ในขณะที่เธอลงไปเอาของที่ห้องใต้ดิน จู่ๆ เธอนั้นก็รู้สึกขนลุกขึ้นมาแบบไม่ทราบสาเหตุ เหมือนว่ามีใครบางคนกำลังเฝ้ามองเธออยู่ และหลังจากวันนั้น เธอก็แทบไม่กล้าลงไปที่ห้องใต้ดินอีกเลย ในคืนเดียวกัน ไคลี่เลยตัดสินใจเข้าไปถามกับแม่ว่าบ้านหลังนี้มีผีจริงหรอ แต่แม่เนี่ยก็ไม่ยอมบอก จากนั้นเช้าวันต่อมา เดนนิสหรือนักบำบัดก็ได้แวะมาหาเธอที่บ้าน ซึ่งในฉากนี้มันจะทำให้เราได้รู้ครับ ว่าพ่อและแม่ของไคลี่ได้เลิกลากันไปนานแล้ว ส่วนแม่ของเธอก็ได้ไปแต่งงานใหม่กับพ่อเลี้ยง และไคลี่เองก็ดูจะไม่ชอบพ่อเลี้ยงคนใหม่ของเธอด้วย ตลอดเวลาที่เธอย้ายมาอยู่กับแม่ที่บ้าน เธอไม่เคยทำอะไรช่วยเลยสักอย่าง เธอมักจะทำตัวไร้ประโยชน์และสร้างภาระให้แม่ของเธอเสมอ จากนั้นกลางดึกคืนหนึ่งก็เริ่มมีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นกับเธอ โดยในขณะที่ไคลี่กำลังจะหลับ เธอก็ได้ยินเสียงแปลกๆดังขึ้นมากลางดึก เธอเลยตัดสินใจลุกขึ้นจากเตียงและตามเสียงปริศนานั่นไป ซึ่งเสียงดังกล่าวมันดังมาจากชั้นใต้ดินครับ เธอเลยลงไปที่นั่นและพยายามตามหาว่าเสียงนั่นมันคือเสียงของใครกันแน่ แต่ถ้าว่าจู่ๆก็ได้มีมือของใครบางคนโผล่มาจับขาของเธอมันเลยทำให้ไคลี่เกิดสติแตกและร้องกรี๊ดขึ้นมา และไม่นานแม่ของเธอก็ได้โผล่มาเห็นและได้ต่อว่าเธอเรื่องทำเสียงดัง จากนั้นทั้งสองก็ได้ยินเสียงอะไรบางอย่างดังมาจากชั้นบนของบ้าน และพอทั้งคู่ไปดูก็ปรากฏว่าเป็นอามอสหรือคนของทางการนั่นเองครับเขาได้แวะมาหาพวกเธอพอเครื่องตรวจจับของไคลี่แจ้งมาว่าเธอแอบปิดมันแต่ความจริงเธอเนี่ยไม่ได้ทำครับแม่เลยอธิบายว่ามันอาจเป็นเพราะบ้านหลังนี้ก็ได้อาจเป็นเพราะมีบางอย่างมารบกวนสัญญาณแถมเมื่อกี้ไคลี่ก็บอกว่าเธอเห็นใครบางคนที่ห้องใต้ดินด้วยเธอจึงบอกอามอสไปว่าเธอเชื่อว่าบ้านหลังนี้มีผีสิง ซึ่งดูเหมือนว่าอามอสนั้นจะเป็นคนที่เชื่อเรื่องภูตผีปีศาจด้วยครับเขาเลยถามแม่ของไคลี่กลับว่าคุณพอจะรู้เรื่องของเจ้าของบ้านคนเก่าบ้างหรือเปล่าเธอเลยอธิบายให้ฟังว่าสามีเก่าหรือพ่อของไคลี่เป็นคนซื้อบ้านหลังนี้มาเธอเองก็ไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรมากหรอกรู้แค่ว่าเจ้าของบ้านคนเก่าเป็นผู้หญิงและเธอได้ตายไปนานแล้ว ซึ่งหลังจากที่ทั้งคู่คุยกันเสร็จอามอสเลยบอกว่าเดี๋ยวเขาจะลองหาทางช่วยทั้งสองคนเองแล้วก็ตัดไปที่วันต่อมาครับอามอสได้มาที่บ้านและพยายามใช้เครื่องไม้เครื่องมือของเขาในการตรวจจับวิญญาณแต่ในวันนั้นเขาเนี่ยก็ไม่พบอะไรเลยสักอย่าง จากนั้นคืนวันเดียวกันเรื่องแปลกๆก็เริ่มเกิดขึ้นกับไคลี่อีกครั้งเพราะจู่ๆเธอก็ได้ยินเสียงของใครบางคนพูดขึ้นมาว่าฉันมองเห็นเธอ และเมื่อเธอหันกลับไปก็ปรากฏว่าเป็นเสียงของตุ๊กตานั่นเองครับเธอเลยจับตุ๊กตาตัวนั้นโยนเข้าเตาเผาไฟไปทันที และในเช้าวันต่อมาในขณะที่ไคลี่กำลังอาบน้ำอยู่นั้นเธอก็ได้ไปเจอตุ๊กตาตัวเดิมที่ได้โผล่มาหาเธอในห้องอาบน้ำ ไคลี่จึงโทรไปหาอามอสเพื่อให้เขามาตรวจสอบตุ๊กตาตัวนั้นแต่หลังจากที่เขาตรวจสอบเสร็จอามอสก็พบว่าตุ๊กตาตัวดังกล่าวมันเป็นแค่ตุ๊กตาธรรมดาเขาเลยคิดว่าไคลี่อาจเป็นคนกุเรื่องทั้งหมดขึ้นเพื่อแกล้งเขา จากนั้นในเวลาต่อมา พ่อเลี้ยงของไคลี่ก็ได้เข้ามาบอกให้ไคลี่ไปช่วยงานเขาที่ห้องใต้ดินหน่อยในวันนั้นทั้งสองเลยได้มีโอกาสพูดคุยกันโดยไคลี่ได้ถามพ่อเลี้ยงไปว่าทำไมเขาถึงไม่ยอมเอาของจากห้องนี้ไปทิ้งบ้างพ่อเลี้ยงเลยบอกไปว่าแม่ของเธอไม่ยอมเอาไปทิ้งสักทีเพราะดูเหมือนว่าของพวกนี้มันจะสำคัญกับเธอมากไคลี่เลยคิดว่าถ้าเกิดว่าของพวกนี้สำคัญกับแม่ของเธอจริงทำไมเธอถึงเก็บมันไว้ที่ห้องใต้ดินพ่อเลี้ยงเลยบอกไปว่ามันเป็นของเจ้าของบ้านคนเก่าไคลี่พอได้ยินแบบนั้นก็เริ่มสงสัยทันทีครับว่าทำไมเจ้าของบ้านคนเก่าต้องทิ้งของพวกนี้ไว้ด้วย เธอจึงเริ่มไปค้นข้าวของพวกนั้นมันจึงทำให้เธอได้รู้ครับว่าเมื่อก่อนหน้านี้บ้านของเธอเนี่ยเคยเปิดเป็นสถานบำบัดมาก่อนเธอได้บังเอิญไปค้นเจอแฟ้มประวัติคนไข้ของที่นี่ จากนั้นไคลี่จึงลองไปค้นข้อมูลในเน็ตเกี่ยวกับประวัติของบ้านหลังนี้ จากนั้นเธอเนี่ยก็ได้รู้ความจริงครับว่าบ้านของเธอนั้นเคยมีเหตุฆาตกรรมเกิดขึ้นมาก่อน เย็นวันเดียวกัน เธอเลยตัดสินใจเอาเรื่องทั้งหมดไปถามกับแม่ของเธอ แม่เลยตัดสินใจเล่าความจริงให้ไคลี่ฟังว่า ทุกอย่างมันไม่ใช่ความคิดเธอ แต่มันเป็นความคิดของสามีเก่า หรือพ่อของไคลี่ต่างหาก หลังจากที่เกิดเหตุฆาตกรรมขึ้น ทางการเลยสั่งให้ทำลายบ้านหลังนี้ซะ พ่อของไคลี่ได้เสนอเงินให้คนพวกนั้นเพื่อซื้อบ้านหลังนี้ต่อ ซึ่งตอนนี้พ่อของไคลี่เนี่ยได้เสียชีวิตไปนานแล้วนะครับ วันต่อมาไคลี่จึงเอาข่าวเรื่องการฆาตกรรมไปให้อามอสดู มันเป็นคดีที่เกิดขึ้นเมื่อปี 1996 เด็กหญิงที่ถูกฆ่าตาย เธอมีชื่อว่าลิซซี่ เธอถูกซ้อมและแทงไปกว่า 60 แผล แถมฆาตกรก็ยังลอยนวลไปได้ ซึ่งพออามอสอ่านจบ เขาก็บอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับไคลี่อาจเกิดจากวิญญาณของคนที่ถูกฆ่าตาย บางทีเด็กคนนั้นอาจกำลังต้องการความช่วยเหลือ ในเวลาต่อมาไคลี่เลยพยายามขอร้องเดนิสหรือนักบำบัดของเธอให้รีบพาเธอไปจากที่นี่ เพราะเธอไม่อยากต้องมาเจออะไรแบบนี้อีกแล้ว แต่พวกเขาเนี่ยก็ทำไม่ได้ครับ เว้นแต่ว่าพวกเขาจะพิสูจน์ได้ว่าบ้านหลังนี้เป็นอันตรายกับเธอ ซึ่งพอรู้แบบนั้นมันเลยทำให้ไคลี่เกิดหัวร้อน และรีบเดินหนีคนพวกนั้นไปทันที จากนั้นจู่ๆไฟในห้องก็เกิดดับ ซึ่งในขณะที่ไฟดับก็ได้มีใครบางคนโผล่มาทำร้ายเดนนิสจนได้รับบาดเจ็บ ตำรวจเลยคิดว่ามันอาจเป็นฝีมือของไคลี่ เพราะเธอต้องการจะทำให้คนพวกนั้นรู้ว่าที่นี่ไม่ปลอดภัย แต่ความจริงเธอเนี่ยไม่ได้ทำครับ เช้าวันต่อมาไคลี่จึงตัดสินใจเก็บข้าวของและหนีออกจากบ้านหลังนั้นไป แต่ทว่าอามอสก็ได้โผล่มาเจอตัวเธอซะก่อน โดยเขาได้ต่อว่าไคลี่เรื่องที่เธอแอบหนีออกมาจนทำให้คนอื่นต้องเป็นห่วง จากนั้นเขาก็พยายามอธิบายให้ไคลี่ฟังว่าบางทีเด็กคนนั้นอาจต้องการบอกอะไรบางอย่างกับเธอก็ได้ หากกลับไปได้ลองสื่อสารกับเธอดู เราอาจจะได้รู้อะไรบางอย่าง และด้วยความที่ไม่มีทางเลือก ไคลี่จึงจำใจต้องกลับไปที่ห้องใต้ดินอีกครั้ง เพื่อพยายามติดต่อสื่อสารกับเด็กหญิงคนนั้น โดยเธอได้พูดขึ้นว่าถ้ามีอะไรอยากบอกเธอก็รีบบอกมาซะ และเมื่อพูดจบจู่ๆก็ได้มีเสียงฝีเท้าปริศนาดังขึ้น และไม่นานก็มีของบางอย่างหล่นลงมาจากเตาไฟ ซึ่งพอไคลี่เดินไปดูก็ปรากฏว่าเป็นฟันปลอมนั่นเองครับ จากนั้นเสียงปริศนาก็ดังขึ้นมาอีกครั้งที่ชั้นบน เธอจึงรีบขึ้นไปดูทันที และไคลี่ก็ได้พบกับหลักฐานชิ้นสำคัญอีกอย่าง นั่นคือนาฬิกา โดยมันได้ถูกซ่อนเอาไว้ในห้องนอนของเธอ ในเวลาต่อมาไคลี่จึงนำหลักฐานทั้งสองอย่างไปให้อามอสดู ซึ่งเธอคิดว่าเด็กสาวที่ตายไปคือโจรครับ เธอคิดว่าเด็กคนนั้นคงไปขโมยของมีค่าของเพื่อนบ้านที่อยู่แถวนั้นมา และพอฆาตกรรู้ว่าเธอมีของล้ำค่าอยู่เยอะ เขาจึงบุกมาขโมยมัน และเผลอพลั้งมือสังหารเธอ โดยชายที่เธอกำลังสงสัยว่าอาจเป็นฆาตกรก็คือแมทหรือเพื่อนบ้านของเธอนั่นเอง เพราะเขาอาศัยอยู่แถวนี้มานานแล้ว แถมแมทก็มักชอบออกไปล่าสัตว์ทำให้บริเวณบ้านของเขาส่งกลิ่นเหม็นออกมา ไคลี่เลยคิดว่าไม่แน่กลิ่นเหม็นพวกนั้นมันอาจจะเป็นกลิ่นของศพก็ได้ แถมเขาก็ยังใส่ฟันปลอมอีก เธอเลยอยากจะแอบเข้าไปในบ้านของแมทเพื่อนำฟันปลอมของเขามาเปรียบเทียบกับของฆาตกรดูว่ามันตรงกันหรือเปล่า ซึ่งพอวางแผนกันเสร็จ ไคลี่จึงแอบเข้าไปในบ้านของแมทในขณะที่เขาหลับ โดยมีอามอสเป็นคนคอยดูต้นทางให้ แต่ในขณะที่เธอกำลังจะนำฟันปลอมของเขาออกมา สุดท้ายแมทเนี่ยก็ได้ตื่นขึ้นมาซะก่อน ไคลี่จึงรีบใส่เกียร์หมาและหนีออกมาจากที่นั่นทันที โดยมีแมทคอยไล่ตามเธอออกมาด้วย ซึ่งเขาเนี่ยก็ได้ถือปืนออกมาไล่ล่าเธอ ไคลี่จึงรีบวิ่งกลับไปซ่อนในบ้านของเธอ และไม่นานเธอก็ได้ยินเสียงของแมทที่วิ่งตามเธอเข้ามาในบ้านด้วย จากนั้นเขาก็เดินตรงมาหาไคลี่ที่กำลังซ่อนตัวอยู่ทันที และเมื่อเขาเปิดประตูออกมา เธอจึงรีบใช้กรรไกรแทงใส่ชายคนนั้นไป แต่มันกลับไม่ใช่อย่างที่เธอคิดครับ เพราะคนที่เธอเพิ่งจะลงมือแทงไปนั้น ดันเป็นพ่อเลี้ยงของเธอซะเอง มันเลยทำให้เขาต้องถูกส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาล และหลังจากวันนั้นด้วยความที่รู้สึกผิด เธอจึงเริ่มทำตัวดีขึ้น ไคลี่ได้ช่วยทำงานบ้านทั้งๆที่เธอไม่เคยทำมาก่อน จากนั้นก็ตัดกลับไปที่อามอสครับ เขาได้แอบตามเฝ้าดูแมทและรอจนกระทั่งชายคนนั้นได้ขับรถออกจากบ้านไป จากนั้นเขาจึงตัดสินใจแอบเข้าไปในบ้านของแมทเพื่อตามหาฟันปลอม แต่ในขณะที่เขากำลังจะกลับออกมา แมทเนี่ยก็ได้กลับมาเจอตัวอามอสซะก่อน อามอสเลยบอกไปว่าเขารู้ว่าแมทคือฆาตกรที่สังหารเด็กหญิงคนนั้นเมื่อ 15 ปีก่อน พร้อมนำนาฬิกาออกมาให้เขาเห็น แมทที่เห็นแบบนั้นเลยบอกว่าเขามีอะไรบางอย่างจะให้ดู จากนั้นเขาก็ได้พาอามอสไปดูที่หลังบ้าน โดยในระหว่างนั้นแมทก็ได้บอกว่านาฬิกาเรือนนั้นเนี่ยมันเป็นของยูจีนหรือลูกชายของเขาเอง แต่เขาก็ไม่ใช่ลูกแท้ๆของแมทหรอก ยูจีนเป็นเด็กที่แปลกมาก เขาเป็นคนไม่ค่อยพูด แต่เขาเป็นคนที่มีพรสวรรค์เรื่องการซ่อมและสร้างของต่างๆ แมทเคยเลี้ยงดูยูจีนอยู่ช่วงหนึ่ง แต่แล้ววันหนึ่งยูจีนก็ได้หายตัวไป โดยยูจีนได้หายตัวไปเมื่อ1 ปีก่อนที่เหตุการณ์ฆาตกรรมจะเกิดขึ้น ซึ่งสิ่งที่เขาจะพาอามอสมาดูก็คือห้องนอนของยูจีนนั่นเองครับ ภายในห้องเต็มไปด้วยของต่างๆ ที่เขาสร้างขึ้น แมทได้บอกว่าเด็กคนนั้นเป็นคนชอบเก็บตัว ตลอด 10 ปีที่เขาเลี้ยงดูยูจีนมา เด็กคนนั้นไม่เคยออกจากบ้านเลยสักครั้ง จากนั้นก็ตัดไปที่ไคลี่ครับ หลังจากที่เธอทำความสะอาดเสร็จ ในขณะที่เธอกำลังจะเอาเครื่องดูดฝุ่นไปเก็บ จู่ๆไคลี่ก็ได้บังเอิญไปเจอกับประตูลับที่ถูกซ่อนเอาไว้ในห้องเก็บของ ไคลี่จึงตัดสินใจเข้าไปในนั้นทันที มันเป็นทางเดินลับที่สามารถใช้เดินผ่านไปยังห้องต่างๆได้ และพอไคลี่เริ่มเดินลึกเข้าไป เธอเนี่ยก็ได้ไปเจอกับห้องลับห้องหนึ่ง มันเป็นห้องที่เต็มไปด้วยสิ่งของมากมาย จากนั้นเธอก็ได้มองไปเห็นใครบางคนที่นั่งอยู่ในห้องนั้น ซึ่งในฉากนี้มันเลยทำให้เราได้รู้ครับ ว่าแท้จริงแล้วบ้านของไคลี่เนี่ยไม่ได้มีผีอย่างที่เธอคิด เหตุการณ์แปลกๆที่เกิดขึ้นเป็นฝีมือของชายคนที่เธอเห็น เขาแอบใช้ชีวิตอยู่หลังกำแพงมาตลอด และไม่นานชายปริศนาคนนั้นก็รู้ตัวครับ เขาจึงพยายามเข้ามาจับตัวไคลี่ทันที เธอจึงรีบใส่เกียร์หมาและหนีออกมาจากบ้านหลังนั้น โดยไคลี่ได้ขับรถไปแจ้งตำรวจ เรื่องที่มีชายปริศนาแอบอยู่ในบ้านของเธอ จากนั้นก็ตัดกลับมาที่อามอสครับ ในขณะที่เขากำลังขับรถกลับ จู่ๆอามอสก็ได้ยินเสียงบางอย่างดังขึ้นมาจากเบาะหลัง ซึ่งมันก็คือเสียงของตุ๊กตาที่เขาเก็บมาจากบ้านของไคลี่นั่นเองครับ และพอเขาหยิบมันขึ้นมาดู อามอสก็ได้เจอกับเทปเสียงที่ถูกซ่อนเอาไว้ในตุ๊กตาตัวนั้น มันเลยทำให้เราได้รู้ครับ ว่าแท้จริงแล้วมันเนี่ยไม่ใช่ตุ๊กตาผีสิงอย่างที่ไคลี่บอก แต่มันเป็นตุ๊กตาที่ใครบางคนทำขึ้นเพื่อใช้หลอกเธอ อามอสจึงรู้ทันทีว่ามันเป็นฝีมือของยูจีน หรือเด็กคนที่แมทเล่าให้ฟัง เขาได้แอบอยู่ในบ้านของไคลี่มาตลอด 15 ปี เขาจึงรีบเอาเรื่องนี้ไปบอกไคลี่ทันที และหลังจากนั้นไม่นาน ไคลี่ก็ได้พาตำรวจมาที่บ้านของเธอ เพื่อจับชายปริศนาที่เธอเห็น แต่พอมาถึงทางเข้าลับที่เธอเจอก็ได้หายไปซะแล้ว เธอเลยพยายามอธิบายให้ตำรวจฟังว่า ความจริงแล้วบ้านหลังนี้ไม่ได้มีผี แต่มีคนแอบอยู่ในบ้านของเธอต่างหาก และสาเหตุที่ของภายในบ้านของเธอหายบ่อยๆ ก็น่าจะเป็นฝีมือของเขา ชายคนนั้นคือฆาตกรเมื่อหลายปีก่อน แต่ตำรวจเนี่ยก็ไม่เชื่อครับ เพราะฆาตกรคนนั้นได้หายตัวไป 15 ปีแล้ว คุณคิดว่าเขาหลบอยู่หลังกำแพงตลอด 15 ปีงั้นเหรอ มันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว แถมเธอเองก็ไม่มีหลักฐานมากพอ แต่มาที่ในเวลาต่อมา เดนนิสหรือนักบำบัดของไคลี่ก็ได้แวะมาหาเธอที่บ้าน โดยเขาพยายามถามถึงอาการต่างๆของเธอ เพราะเขาคิดว่าไคลี่อาจหลอนไปเอง ซึ่งพอคุยกันเสร็จ เดนนิสหรือนักบำบัดเลยตัดสินใจว่าคืนนี้เขาจะคอยเฝ้าดูอาการของไคลี่เอง และถ้าเกิดอาการของเธอมันไม่ดีขึ้น เขาจะส่งตัวเธอไปรักษาที่อื่นแทน โดยในคืนนั้นแม่ของไคลี่ก็ได้นำขนมออกมาให้เดนนิสกิน ซึ่งในขณะที่เขากำลังจะกินมัน ไคลี่ก็ได้สังเกตไปเห็นว่าเดนนิสก็ได้ใส่ฟันปลอมเหมือนกัน เธอจึงรีบกลับไปที่ห้องใต้ดิน และเริ่มไปค้นเอกสารเรื่องบ้านหลังเก่าของเธอที่เคยเป็นสถานบำบัดมาก่อน มันจึงทำให้ไคลี่ได้รู้ความจริงครับ ว่าเมื่อหลายปีก่อนเดนนิสเคยทำงานเป็นนักบำบัดอยู่ที่นั่น ซึ่งพอไคลี่รู้แบบนั้นแล้ว เธอจึงปะติดปะต่อเรื่องทั้งหมด และนำไปบอกแม่ของเธอว่าจำตอนที่เดนนิสถูกทำร้ายร่างกายตอนไฟดับได้ไหม มันคือฝีมือของยูจีน เพราะเมื่อ 15 ปีก่อน ยูจีนได้แอบเข้ามาซ่อนที่บ้านของเรา และได้บังเอิญไปเห็นเหตุการณ์ฆาตกรรมที่เกิดขึ้น เขาไม่ได้ต้องการที่จะหลอกไคลี่กับแม่ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาทำก็เพื่อเตือนเรา และเมื่อทั้งสองรู้ความจริง พวกเขาก็ได้ไปหาเดนนิสทันที พร้อมบอกว่าตอนนี้พวกเธอได้รู้ความจริงทั้งหมดแล้ว เดนนิสเคยทำงานที่บ้านหลังนี้มาก่อน ซึ่งตอนนั้นเขามักจะถูกผู้คนไข้แกล้ง เดนนิสที่เกิดความแค้นและสังหารเด็กสาวคนนั้นพร้อมกับหลบหนีไป และเมื่อพวกเขาได้รู้ความจริง เดนนิสจึงพยายามเข้ามาทำร้ายทั้งคู่ทันที โดยทั้งสองได้ต่อสู้กับเขาสักพัก ก่อนที่พวกเธอจะรีบหนีไปซ่อนในห้องน้ำ จากนั้นยูจีนก็ได้โผล่มาช่วยพวกเธอทั้งสอง และบอกให้ทั้งคู่รีบตามเข้ามา พวกเธอจึงรีบตามยูจีนเข้าไปที่หลังกำแพงทันที จากนั้นไม่นาน อามอสก็ได้แวะมาที่บ้านเพื่อตรวจดูความเรียบร้อย เดนนิสเลยโกหกอามอสไปว่ายูจีนได้ทำร้ายเขาและจับตัวไคลี่กับแม่ไป ตอนนี้พวกเธอกำลังตกอยู่ในอันตราย อามอสพอรู้แบบนั้นและพยายามตามหาไคลี่ โดยการใช้เครื่องตรวจจับกำไลข้อเท้าของเธอ แต่ทว่าในขณะที่เขากำลังจะออกตามหาเธออยู่นั้น เดนนิสก็ได้ทำร้ายอามอสจนเกิดสลบเพื่อแย่งเครื่องตรวจจับนั่นมา จากนั้นก็ตัดกลับไปที่ไคลี่ครับ ยูจีนได้พาเธอและแม่มาที่ห้องลับของเขา ไคลี่ได้ถามยูจีนไปว่าทำไมเมื่อ 15 ปีก่อนเขาถึงไม่ยอมบอกตำรวจว่าเดนนิสเป็นฆาตกร ยูจีนเลยอธิบายไปว่าเพราะเดี๋ยวพวกตำรวจจะคิดว่าเขาเป็นคนทำ ยูจีนหลบอยู่หลังกำแพงมาหลายปีแล้ว และคงไม่มีใครเชื่อเขาแน่ แถมตอนนั้นเขาก็ยังเป็นเด็ก ไคลี่เลยขอร้องให้ยูจีนช่วยพาพวกเธอหนีไป แต่แล้วไม่นานเดนนิสก็ได้โผล่มาเจอตัวพวกเธอซะก่อน ทั้งคู่จึงรีบหนีไปบนหลังคาบ้าน ซึ่งพอเดนนิสตามพวกเธอมา แม่จึงรีบผลักเขาตกจากหลังคาทันที จากนั้นพวกเธอจึงพยายามโทรเรียกตำรวจ แต่ทว่าเดนนิสก็ได้โผล่มาทำร้ายไคลี่ซะก่อน โดยหลังจากที่เขาทำร้ายเธอจนหมดสติไป เดนนิสก็ได้เข้าไปจัดการกับแม่ของไคลี่ต่อ และไม่นานยูจีนก็ได้แอบมาปลุกไคลี่ที่กำลังสลบอยู่ จากนั้นเขาก็ได้ยื่นอาวุธมาให้กับเธอ ไลลี่จึงรีบเอาอาวุธนั่นแทงใส่เดนนิสทันที จนสุดท้ายเขาเนี่ยก็ได้เสียชีวิตไป และจากนั้นเหตุการณ์ทุกอย่างก็ได้จบลง แต่ไปที่ 7 เดือนต่อมา หลังจากที่เหตุการณ์ทุกอย่างจบลง ไคลี่ก็ถูกถอดกำไลข้อเท้าออก และถูกปล่อยตัวจากการถูกกักบริเวณ ส่วนยูจีนก็ยังคงอาศัยอยู่ในบ้านของเธอต่อไป และหนังก็ได้ตัดจบลงแต่เพียงเท่านี้ และหนังเรื่องนี้ก็ได้คะแนนจากเว็บ IMDb ไปทั้งหมด 6.8 คะแนน ส่วนเว็บมะเขือเน่าก็ได้คะแนนจากนักวิจารณ์ไป 95% ส่วนคะแนนจากคนดูก็ได้ไปทั้งหมด 73% ครับ เช่นเคยครับ ถ้าหากว่าใครชอบคลิปนี้ รบกวนช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ